ก็วันนี้ก็จะพามาดูคะน้าทะเลอีกนะคะว่าคงก็มีกระแส ที่แบบว่าถ้าเก็บอย่างนี้ปีเดียว คงจะได้กินปีเดียวเท่านั้นแหละนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะเป็นการเป็นงานหน่อยนะคะ กับช่อง Lio Zone Channel นะคะ ก็วันนี้ก็จะพามาดูคะน้าทะเลอีกนะคะ ว่า ต้นที่เคยเอารอบที่แล้วนะคะ เขาจะยังอยู่ดีไหมนะคะ เพราะว่าก็มีกระแส ที่แบบว่าคอมเมนต์นะคะ เข้ามาว่าถ้าเก็บอย่างนี้ปีเดียว คงจะได้กินปีเดียวเท่านั้นแหละนะคะ ก็อยากพา ผู้ที่เคยชมหรือว่าคนที่เข้ามาใหม่ได้รับทราบกันนะคะว่า เออคะน้าทะเลนะคะเขาก็จะ อยู่ เป็นกอนะคะกอใหญ่อยู่ แต่วันนั้นที่มาเก็บก็ใช้วิธีการเด็ดนี่แหละค่ะ เด็ดด้วยแล้วก็ใช้มีดด้วยเนาะเพราะว่าถ่ายคนเดียวนะคะ แล้วก็ ก็มี อยู่ว่า เออทำไมไม่ใช้มีดอะไรอย่างนี้ก็อยากจะบอกว่า มีดก็เอามาด้วย แต่ช่วงที่แบบว่า เราถือกล้องนะคะ เราก็เลยใช้มือเด็ดไปบ้างเพื่อ อะไรล่ะ ตอนแรกก็ไม่ได้ เดี๋ยวจะพูดยาวไปนะคะ เดี๋ยวให้ดูนี่ค่ะ คะน้าทะเลนะคะ ตอนแรกก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาเก็บคะน้าทะเลนะคะ คลิปแรกๆเลยอะค่ะ วันนั้นว่าจะมาเก็บหอยนางรมนี่แหละ แต่ว่าโซนนี้ก็ ไม่ค่อยมีหอยนางรมนะคะ แต่ มันก็มีได้กินบ้างสี ถ้าดวงดีหน่อยก็ประมาณสี่ห้าตัวอย่างนี้ค่ะ หอยแมลงภู่ด้วยนะคะ หอยแมลงภู่ก็เยอะเยอะอยู่นะคะ อันนี้เป็นคะน้าทะเล นะคะ นี่นะคะคะน้าทะเล เขาก็จะเป็นกอกออยู่นะคะ ก็มี รอยที่ มี คน เก็บกินอยู่นะคะ นี่ค่ะ นี่เนาะดอกของเขาเนาะ อันนี้ อันนี้ก็เป็นแขนงนะคะ แขนงเล็กแต่กอเขาก็จะเป็นกออย่างใหญ่นะคะ ตอนที่มาเก็บก็ไม่ได้ใช่ว่าจะ ตัดเอาไปทั้งรากทั้งโคนอะไรนะคะ ก็คือเด็ดเอาธรรมดานี่แหละค่ะ แขนงเขาก็ เด็ดได้ใช้มือก็ได้ไม่เป็นไรหรอกนะคะ แล้วแต่ถนัดของ เรานะคะ นี่ค่ะ มีแว่นตากันแดดนะคะ อันนี้ คะน้าทะเลเนาะเดี๋ยวจะพาไปเลาะดูอีกนะคะก็ มีเยอะนะคะมีเยอะ ค่ะ มีดก็เอามาด้วยอยู่นะคะก็จะเก็บเอาไอ้ที่มัน อ่อนๆนะคะแขนงเขานะคะ แต่ถ้าดอกเขาที่ดอกใหญ่ๆแล้วก็ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ โดยส่วนตัวก็ชอบ ชอบใบของเขานะคะชอบกินใบของเขาแหละ ก็มี อันที่เป็นช่อใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ แล้วแต่คนชอบเนาะก็ว่ากันไปว่าใครจะใช้ วิธีการเก็บ แบบไหนนะคะ <laughs> มันไม่มีไม้ อันนี้ก็ใช้วิธี วางกล้องไปตามพงหญ้าบ้างอะไรบ้างนะคะไม่มีพ็อป เหมือนคนอื่นนะคะ อันนี้ก็ เก็บเอา ไอ้ที่เขายังไม่ได้แก่มากนะคะ อันที่แก่มากเราก็ ก็คือการเก็บไม่ได้เก็บเอามาแบบว่าทั้งกอหรอกนะคะ พูดเผื่อคนที่ กังวลเกี่ยวกับว่าเออ ถ้าเก็บแบบนี้แล้วคงจะได้กินปีเดียวเท่านั้นก็อยากจะอธิบายให้ฟังนะคะว่า อันที่เป็นกอของเขาก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะแต่ส่วนที่เรากินได้ที่เขา กำลังอ่อนเนี่ยค่ะ เนี่ยเราก็เก็บเอานะคะ เนี่ย นี่จะให้ดูนะคะ มันเยอะมากนะคะเยอะมากนี่ นี่นะคะคะน้าทะเลขึ้นชื่อว่าคะน้าทะเลเนาะก็อย่างนี้แหละค่ะ <laughs> เวลาที่เอามือนึงจับนะคะมือ ก็จะไม่ ใช้มีดลำบากอยู่นะคะเพราะว่าถ่ายคนเดียวเนาะไม่ได้มีใครมาช่วยถ่ายนะคะ เป็นกอๆอย่างนี้เขาจะอยู่เป็นกอๆอย่างนี้นะคะ นี่ ต้นอะไรก็จะอยู่เหมือนเดิมเราก็เอาแขนงเขา ใบที่เขา ขึ้นมาเนี่ยค่ะก็เด็ดได้ ก็เดี๋ยวจะพาเดินดู อีกต่อไปนะคะ ข้างทะเลเนาะ ทะเล นี่ก็เจออีกแล้ว อันนี้นะคะ กอเดิมที่เคยเอานะคะอันนี้นะคะ นี่เยอะ เยอะนี่นะคะ อันนี้ก็ใช่นะคะ สำหรับคนที่เคยดูคลิปก่อนนะคะ ก็จะเห็นว่าอันนี้มันเป็นบรรยากาศ อันที่เคยมาเอานะคะ นี่ ใช้มีดก็ได้แต่ว่า ก็ไม่ถนัดนะคะ นี่ นี่ เต็มเลยนะคะ บรรยากาศข้างทะเลนะคะ นี่ นี่ น้ำใสไหลเย็น นี่ค่ะ อุ้ย ไหมคะมีกุ้งด้วย นี่ถ่ายให้ชมบรรยากาศรอบๆนะคะ เห็นไหมคะ กุ้ง นี่นะคะ น้ำใสไหลเย็น ทะเลนี้ก็จะมีนี่ค่ะ เหมือนหอยขมบ้านเราเนาะ มีกุ้ง ด้วย เล็กๆ กุ้งฝอย วันนี้ไม่ได้เอาสวิงมาด้วย ไม่ได้เอาที่ช้อนมาด้วยนะคะ ก็เลย จะพาเก็บ แค่ คะน้าทะเล รู้สึกว่ากุ้งฝอยจะเยอะมากนะคะ วันนี้ เห็นไหมคะ กุ้งฝอย เนี่ย กุ้งฝอยนะคะ เยอะมาก นั่นนั่น นี่ ระหว่างที่เดินไปก็ พาชม อันนี้นะคะ เขาก็จะมีหอยแมลงภู่นะคะ มุสลิงนะคะ หอยแมลงภู่นะคะ แต่ว่าโดยส่วนตัวคิดว่า เขาจะอมทรายเยอะไปหน่อยนะคะ ก็เลยไม่ค่อยชอบ เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวจะพาดู ฝอยเยอะจริงๆค่ะ พี่น้องค่ะ วันนี้ กุ้งฝอยเยอะจริงๆนะคะ ขอบอก แต่ว่าไม่ได้เอา กระช้อนสวิงมาเนาะ นี่นะคะ นี่ หอยแมลงภู่เนาะ แต่ว่า หอยนางรมต้องเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าอยากจะกินมันก็มีพอได้เห็นอยู่นะคะ วันนั้นก็มาเก็บก็ได้อยู่ประมาณ ตัวสองตัวพอได้แก้ กระใสนะคะเนี่ย หอยแมลงภู่เนาะ เยอะมากๆนะคะเยอะมาก สงสัยน้ำจะขึ้นแล้วนะคะตอนนี้ ไปดีกว่าค่ะไปดู ไอ้ น้ำขึ้นนะคะเนี่ย ไปดู คะน้าทะเล กันต่อดีกว่า บรรยากาศท้องทะเลเดนมาร์กนะคะ นี่นะคะ แหล่ง อันใหม่นะคะนี่ เขาก็จะ เป็นกอเป็นกออย่างนี้นะคะอย่างใหญ่เลย คนที่กินเขาก็ มาเก็บเอาไปนะคะ เยอะมาก กอเขาจะใหญ่มากนะคะ ตอนเก็บเราก็อย่างว่าเราไม่ได้ตัดเอาไปทั้งโคนนะคะ เราก็เก็บเอาส่วนที่ กินได้อะเนาะ เนี่ย โน่นค่ะ เยอะเยอะ ตอนนี้เริ่ม เริ่มบานแล้ว นะคะดอกเริ่มบานแล้ว นี่ เยอะมาก เยอะมากค่ะเยอะมาก ค่อยก็จะ เอาต้นนี้นะคะ นี่ ต้นนี้ก็ ถือว่า สมบูรณ์นะคะสมบูรณ์ นี่นะคะ ยอดอ่อนๆ อันไหนที่เขา แก่แล้วก็ไม่เอานะคะก็เอาเฉพาะอันมันอ่อนๆเนาะ เยอะค่ะเยอะ เยอะ เยอะจนไม่รู้ว่าจะเอายังไงนะคะ จะให้ดูอีก นี่นะคะ ใหญ่ไหมคะ ใหญ่มากใช่ไหมคะ ดูค่ะ ให้ดู ความใหญ่โต นี่ค่ะ กอเขาก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ อันไหนเรากินได้แล้วก็ เก็บเอาไปนะคะ นี่เขาก็จะมี คนมาเก็บอยู่นะคะไม่ใช่แต่ว่า เราคนเดียวนะคะคนอื่นเขาก็เก็บอยู่ ก็จะเอาแขนงเขาเนี่ยแหละค่ะ แขนงเขานี่แหละ นี่ กอต่อไปนะคะ นี่ นี่ค่ะ อย่างเยอะ นี่ แขนงเขา นี่ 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 สวยๆนะคะ สวยๆ ตัวนี้เหมือนจะแคะนะคะ คะน้าแคะหรือเปล่าคะอันนี้ <laughs> คะน้าแคะหรือเปล่านะคะ สำหรับท่านที่ไม่สบายใจว่าทำไมไม่ใช้มีดหรือว่าอะไรก็ ลองพิจารณาดูนะคะว่า เราเด็ดเด็ดก็ไม่ใช่ว่าจะเด็ดจนกระทั่งต้นของเขาโค่นนะคะ เขาก็ยังตั้งอยู่เหมือนเดิมนะคะ อันนี้ยิ่งสวยงาม อุ้ย อุ้ย นี่เริ่มแบ่งบานแล้วดอกเขา อันนี้อยู่นานแล้ว <laughs> อยู่นานนะคะ ก็จะเอาอันนี้ นี่ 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 เยอะ มาดูต้นนี้นะคะ อันนี้ น่าจะขึ้นใหม่นะคะ แต่ว่า ก็มี เขามาเก็บเอาก่อนหน้าแล้วนะคะ ต้นนี้ นี่ค่ะ เอาอันนี้ดีกว่า
บางครั้งก็เกิดเหตุการณ์นะคะ โทรศัพท์ปรับเองบ้างนะคะ บางครั้งก็เป็น เอช ดี บางครั้งก็เป็น โฟร์ เค นะ
หลายหลายค่ะ นี่นะคะ เยอะค่ะ เยอะ นี่จะให้ดูนะคะ ใช่ทั้งหมดเลยนะคะโน่น คะน้าที่ได้ก็จะเอามาล้างแล้วก็วันนี้จะทำเมนู อ๋อ ลาบกุ้งนะคะ ลาบกุ้ง
Listen.
Don't say that I speak alone again.
I understand
I speak with my telephone.
I just saying what's up.
นั่นแหละค่ะ จะทำลาบกุ้งนะคะ แล้วก็จะเอาคะน้าใส่ด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนที่เหลือก็จะลวกเป็นผักแก้มนะคะ นั่นแหละ ลองดูหลายเมนูกันไปนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ลาบกุ้ง สูตรใหม่ใส่คะน้าทะเลด้วยนะคะ วันนี้ก็กับข้าวพร้อมแล้วนะคะ ข้าวเหนียว ลาบกุ้ง แล้วก็ผักนะคะคะน้าทะเลนะคะ อันนี้ลวก อันนี้แบบไม่ลวก แล้วก็ผักจากสวนของตัวเองนะคะ วันนี้ก็ขอนำเสนอคลิปเพียงเท่านี้แหละนะคะ ขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ